โอไลท์ไปที่ชอบ
ครับใครที่ ยังไม่เคยใช้รถ อี วี นะครับ จริงๆแล้วตอนที่ เราเคยเอามารีวิวเนี่ย ตอนนั้นเราก็ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเจ้าหน้าที่ทาง Great Wall Motor นะครับ เป็นคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรจัดการให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาร์จแบตนะครับ เรื่องดูแลรักษารถเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็คือ เขาดูแลให้หมดเราก็ไม่ได้อะไร ก็โดยรวมๆนะครับรถ ORA Good Cat นะครับ ตัวมันจะมีสองตัวนะครับ ก็จะมีตัว สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro แล้วก็ ห้าร้อย Ultra นะครับ แล้วคันที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อย Ultra นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับของทาง ORA Good Cat นะครับ
ฉันฟังอยู่
แต่ว่า จ้ะยังไม่มีอะไรอย่าพึ่งนะครับ อันนี้คือ โต้ตอบกับรถนะครับ ยกเลิก
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
ยกเลิก
ได้ค่ะ ยกเลิกแล้ว
นะเวลาเราคุยเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะฟังเราอยู่ตลอดเวลานะครับ เอ ไอ เขาค่อนข้างฉลาด นะครับ เราพูดชื่อเขานะครับ พูดเกี่ยวกับ ที่พักอาศัยเรานะครับก็เดี๋ยวพูดคำว่าบ้านเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอีกนะครับเขาจะเหมือนว่าให้เราเซตเรื่องกับบงกับบ้านเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องระบบ เอ ไอ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอเค เริ่มจากการเซตที่อยู่บ้านของคุณ
ยกเลิก ยกเลิก
ได้ค่ะ ยกเลิกแล้ว
นะครับ ก็ เอ ไอ เขาฉลาดแล้วก็จับเสียง คือตอนนี้คนใช้พูดเยอะเขาก็เลย จับคำพูดอะไรต่างๆนานาเยอะขึ้น นะครับ ก็ สำหรับคนที่จะมาเปลี่ยนนะครับ เพราะจริงหลายๆคนอาจจะบอกว่าอาจจะเริ่มต้นที่ตัวในส่วนของรถน้ำมันใช่ไหมแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นรถไฮบริด นะครับ จากไฮบริดมาเป็น plug-in hybrid แล้วก็ถึงจะมาเป็น อี วี นะครับ อันนี้คือ สี่ step นะครับสำหรับคนที่ อยากค่อยๆขยับขยับนะครับ แต่ เมื่อกระแสตอนนี้เนี่ยมัน อี วี บ้านเราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมามาเร็วแล้วก็มาแรง นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดรอสรรพสามิตนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดการเรื่องภาษีอะไรทุกอย่างรู้แน่ๆว่าเขาลดไปเท่าไหร่สนับสนุนเท่าไหร่นะครับ มีเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับ ราคาก็จะได้เป็นแบบว่าเน็ตๆมาเลยตอนนี้ นะ แต่ตอนนี้คร่าวๆก็คือหลายๆแบรนด์ก็ที่มี M ก็มีในส่วนของ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ตัว ORA นะครับ แล้วก็
ฉันฟังอยู่
เห็นไหมมาอีกแล้ว ยกเลิก
คุณต้องการเลือกอัน
ยกเลิกยกเลิก
ขอโทษทีค่ะ กรุณาพูดหมายเลขรายการ อีกครั้ง
นะครับ ก็ มันจะเป็นประมาณแนวอย่างนี้นะครับ ก็ ถ้าใครที่ใช้รถ ไม่ว่าอะไรๆแล้วอยู่ๆจะมาเปลี่ยน แต่ถ้าคนที่ใช้ปลั๊กอินมาแล้วเราจะมาเปลี่ยนใช้ อี วี เนี่ยอันนี้ไม่ยากเพราะเขาจะมีความรู้เรื่องในการเสียบชาร์จอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเป็นการชาร์จเป็นการชาร์จไฟปกตินะครับ ส่วนคนที่จะปรับเปลี่ยนมาเลยนะครับ อย่างผมเนี่ย อย่างที่บอกกันตอนแรกว่าเราเคยใช้รถธรรมดามาแล้วตอนไปทดสอบเนี่ยเขาก็จะมีคนจัดการเรื่องชาร์จให้เวลามาเรามาชาร์จจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนในการใช้รถ นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ เพราะอย่างน้อยก็คือถ้าคันนี้ รุ่นห้าร้อยครับเขาบอกว่าวิ่งได้ประมาณห้าร้อยกว่าโลนะครับห้าร้อยโลอะไรเงี้ยตีเบ็ดเสร็จถ้าใช้ในเมืองก็อยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ซึ่งผมว่าก็หลายวันอยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็นรถติดเนี่ย แบตเตอรี่เขาก็จะใช้ใช้ไฟน้อยมากนะครับมันก็แค่เลี้ยงแอร์เลี้ยงระบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ ถ้ารถติดนานๆมันก็ไม่ได้แบบว่ากินกินเขาเรียกว่ากินแบตเยอะนะครับเห็นบางคนเนี่ยเอารถไปนอนไปเปิดนอนทั้งคืนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแบตก็เหลือลงไปอยู่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลงไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ใครจะใช้รถประเภทไหน แต่ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องวางแผนหนึ่งว่าจะไปชาร์จที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ หรือตามหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ย อันเนี้ย เอ่อเปิดในแอปนะครับ ใครที่เออจริงๆใครจะใช้รถ อี วี นะครับ ก็ต้องโหลดแอปเข้ามานะครับ แอปก็มี เยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็เป็นของ ev station นะครับของปตท.นะครับ แต่ว่าคาดว่าไม่น่าไม่เกินปีนี้เขาก็ตรงคงคิดตังค์แล้วแหละ แล้วก็ในส่วนของ อี เอ everywhere นะครับ pea volta นะครับ Elect ของอะไรเงี้ยหลายๆต่าง ก็มีการ คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ตั้งแต่ สี่ บาทจนถึง เจ็ด บาท นะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยห้าร้อยนะครับ ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ประมาณสักประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ในการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่ามันก็ประหยัด ประหยัดน้ำมัน นะครับ มากกว่าในส่วนของตัว เครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ยิ่งตอนนี้ราคาน้ำมันนะครับ มันมีถามว่าข้อดีไหม มันก็มีข้อดีก็คือในส่วนของ ประหยัดในส่วนของค่าบำรุงรักษาหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำมันเครื่องน้ำมันรถนะครับ แล้วก็พวกของเหลวต่างๆนะครับ แบตเตอรี่มันก็มีของเหลวของมันนะครับ ก็คือในส่วนของตัว คูลแลนท์ที่คอย เรียกว่าอะไรหล่อเลี้ยงแบตเตอรี่ไม่ให้มีความร้อนจนเกินไป นะครับ ก็มีแค่นั้นนะครับ ส่วนพวกยางเยิงอะไรเนี่ยก็ปกติแล้วนะครับ เป็น เขาเรียกอุปกรณ์หรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วหมดใช้แล้วอันนี้ก็คือต้องเปลี่ยน ตามปกติ นะครับ หลักๆที่มันจะลดลงไปก็คือในส่วนของค่าค่าน้ำมันค่าน้ำมันเครื่อง ประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับไปในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ก็ใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะต้องมีการสมัครลงทะเบียน นะครับใช้อีเมลอีเมลเบอร์โทรในส่วนของ การชาร์จนะครับหน้าตู้ที่หน้าตู้แต่ละตู้เนี่ยก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันครับก็จะมีส่วนของมันจะมีตัว เอ ซี ชาร์จนะครับแล้วก็มี ซี ซี เอส Combo นะครับหรือ Fast Charge นะครับแล้วก็เป็นของตัว CHAdeMO นะครับซึ่งตอนนี้ CHAdeMO ก็ มีในส่วนของ Mitsubishi Outlander นะครับที่ใช้อยู่ นะครับก็ จริงๆแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคนที่จะซื้อรถ อี วี นะครับก็ต้องมีพวก ถ้าถ้านะครับหมายความว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่บ้านนะครับถ้ามีบ้านเนี่ยก็ต้องไปติด wall box นะครับหรือว่าจะใช้สายที่ทาง บริษัทรถอย่างเงี้ยอย่าง Great Wall เนี่ยติดมาให้นะครับแต่ว่านั้นมันจะจะชาร์จช้านะครับแต่ถ้าก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคุณต้องไปดูที่บ้านด้วยว่าสายไฟเนี่ย คุณมีความ ความเขาเรียกความ ความหนาหรือความเนี้ยประมาณสักเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยก็ให้ช่างมาดูก็ได้ครับดูว่าถ้าจะเสียบ หรืออะไรยังไงนะครับแต่คิดว่าถ้าซื้อรถ ตอนนี้ถ้าเกิดใครซื้อรถพวก อี วี อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะแถมครับหรือไม่ก็สนับสนุนในการติดค่าติดตั้งนะครับแล้วแต่บางค่ายนะครับบางค่ายก็ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว wall box เขาก็จัดการให้ยกเว้นคุณต้องไปติดต่อการไฟฟ้าเอาเอง นะครับอันนี้ก็ต้อง เป็นในส่วนของ คนที่จะไปดำเนินการติด wall box ที่บ้านแต่ถ้าไม่ได้ติด wall box ล่ะ ก็ คุณก็ต้องไปหาที่ชาร์จข้างนอกนะครับตามปั๊มต่างๆนะครับตามศูนย์ตามห้างสรรพสินค้านะครับอันนั้นก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายตรงไปยกเว้นของปตท.ก็คือในปั๊มคุณก็ไปหา fast charge เอาก็ได้ไปชาร์จปกติเอาก็ได้นะครับอย่างอย่างตอนที่เรามาทดสอบเนี่ยที่บ้านก็ไม่ได้ติดในส่วนของ wall box นะครับเราก็อาศัยชาร์จ ตามปั๊ม นะครับซึ่ง ถ้าเกิดมีคนชาร์จอยู่แล้วเราไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะมีคนคือมีคนใช้รถ อี วี ด้วยกันเนี่ยบอกว่าต้องใช้อะไรยังไงนะครับส่วนใหญ่ก็คือชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะออกก็ได้ถ้าเกิดคุณมีน้ำใจถ้าเกิดเพื่อนมารออยู่นะแต่ว่าถ้าคุณจะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้นะครับหรือแม้คุณชาร์จไปแล้ว แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณจะยก fast charge ออกไปใช้เป็นหัวหัว เอ ซี ธรรมดาก็เพื่อแบ่งปันในส่วนของ fast charge ให้คนอื่นได้ชาร์จต่อนะครับอันนี้ก็เป็นสังคมในส่วนของ อี วี นะครับก็หลักๆก็คือถ้าเกิดคนจะใช้ อี วี นะครับคุณก็ต้องมีการรู้จักวางแผนในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับในวางวางแผนในการเดินทางแต่ถ้าคุณใช้งานในเมือง เป็นหลักแล้วคุณอยู่คอนโด ไม่บ้านไม่มีอะไรเงี้ยคุณก็ชาร์จตามปั๊มหรือว่าชาร์จตามห้างสรรพสินค้าก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เขาก็ยอมรับ อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการเดินทางไกลก็ตามปั๊มนี่แหละครับ ในส่วนของพวกนี้ไป ถามว่ามันจำเป็นไหมถ้าต้องถ้าซื้อรถ อี วี แล้วต้องมี wall box มันก็อยู่แล้วแต่คนนะบางคนบอกว่าไม่มันก็ต้องมันก็ต้องมันต้องมีไหมเผื่อบางทีชาร์จไฟบ้านมันไม่ได้หรือว่าไปตามปั๊มตามอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่สะดวกเพราะมันต้องจองคิวนู่นนั่นนี่นะครับแต่ว่าถ้ามีการวางแผนดีๆเนี่ยผมว่าก็ไม่มีปัญหาได้คุยกับคนใช้ อี วี หลายๆคนเขาก็บอกว่ามันก็ไม่เป็นปัญหามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมันก็คือ มีการวางแผนนั่นแหละถ้าเกิดคุณมีการวางแผนที่ดีนะครับมันก็ไม่มีปัญหาในในส่วนของการใช้รถในการชาร์จไฟนะครับยิ่งในเมืองเนี่ยชาร์จ ชาร์จเต็มนะครับคุณก็ใช้ไปเลยเนี่ยเป็นอาทิตย์มันก็ไม่ไม่หมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวันหนึ่งโดยเฉลี่ยนะครับเท่าที่ดูบริษัทรถเขาเฉลี่ยมาให้ดูเนี่ย ถ้าวิ่งในเมืองนะครับ วันหนึ่งเนี่ยไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยถ้าเกิดชาร์จเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ สี่ห้า วัน นะครับในการชาร์จแต่ว่าคุณจะไม่ไปห้างเลยเหรอคุณจะไม่ไปแวะปั๊มน้ำมันเลยเหรออะไรเงี้ยเพื่อจริงๆถ้าแวะปั๊มน้ำมันนะครับคุณก็ชาร์จ fast charge ได้ครึ่งชั่วโมงครับคุณก็ไปนั่งกินกาแฟกินข้าวก็ได้นะเปลี่ยนจากนั่งกินข้าวในห้างมากินในปั๊มก็ตอนนี้เนี่ยปั๊มปตทเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ พวก ร้านอาหารร้านกาแฟร้านอะไรเนี่ยเยอะแยะไว้รองรับนะครับก็ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อคิดนะครับสำหรับคนที่หันมาใช้รถ อี วี เลย นะครับ ก็ฝากไว้นะครับก็ในส่วนของ ORA Good Cat คันนี้เรานำมาทดสอบนะครับก็ โดยรวมแล้วนะครับแรง นะครับขับสนุกนะครับช่วงล่างดีมีระบบความช่วยเหลือเนี่ย เยอะแยะมากมาย นะครับก็ใครที่ สนใจนะครับหรือชอบ ความเป็น อี วี นะครับก็ลองไปได้ที่โชว์รูมของ Great Wall ไม่ใช่เขาเรียกเขาไม่เรียกไม่ใช่โชว์รูมนะเขาเรียกว่า Great Wall Partner Store นะครับก็ไปดูว่า รถมีแบบไหนนะครับของเขาก็มีในส่วนของ เอช ซิก นะครับแล้วก็มี Jolion นะครับที่เป็นในส่วนของ Hybrid นะครับแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นั่นคือตัว เอช ซิก พี เอช อี วี ก็คือ Plug-in นะครับแล้วก็มี ORA นะครับ Good Cat ที่เป็นในส่วนของ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Black Cat แล้วก็ Tank สามร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราดูเร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดเขามีการเปิดตัวเราจะมาบอกกล่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากหันมาใช้รถ อี วี นะครับก็เดี๋ยวในส่วนของคลิปทดสอบรถนะครับเราจะมี ไว้นะครับก็เดี๋ยวลองไปกดตามลิงก์ดูได้นะครับว่าเราทดสอบเป็นยังไงอันนี้พูดถึงในแนวคนที่จะมาเปลี่ยนไปไลไปใช้รถ อี วี นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Great Wall ด้วยนะครับที่ให้รถตัว Good Cat เรามาได้รีวิวนะครับได้ความสัมผัสนะครับการใช้งานจริงกับคนที่ใช้รถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
โอไลท์ไปที่ชอบ